วาด
ไม่ว่าเด้งมาจาก
ซื้อน้ำหนาว่าวาด
โอ้
ซื้อลงไทายว่า ลา
แม่นแล้ว
อ่า
ได้บ่ได้ได้ไม่เอาสามพัน
หยอกกันเนี่ยอย่าตั้งหน้านะหยอกกันเด้
เดี๋ยวเฝ้าเขามาเด้
เดี๋ยว เดี๋ยวสิฟ้าเป็นลมได้ไหมวาดเลย
เออ โอ้ยไปเราไปอยากอ่านเลย
ซัก ซักแล้วซักแล้ว
โอ้ย โอ้ย ซื้อธนนันท์เยี่ยมล้ำอาจารย์อ่าน
วาสนาโพธิดา
สลองสลองเปิดเพลงสลอง
รถอยู่ข้างล่างรถอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวลงข้างล่าง เดี๋ยวไปมอบข้างล่างเลย
มอบอยู่ข้างล่างเอานอกรวย
ไม่ เราโดนบังคับ
รถครับเดี๋ยว
อ่า แต่ว่าอย่าเฝ้าดีใจ
อ่ะตัวนี้เอามอบให้ได้เนี่ยมอบให้ได้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าดีใจ มันบ่เป็นคันนี้ มันเป็นรถบังคับนิดหน่อยนั่นอ่า
อ่า
อ่า
โอ้
ไปแล้วไปแล้วเอาตบมือตบมือ
สุดยอด
ตบมืออ่า
โอ้สมเราเอาไปพระสวดอีหลีเนาะพระสวดเก้าขึ้นคุณแล้วว่าข้าง
เออ
เอา
แง่ง
เอาได้ลูก
ไปสวดก่อน
อ้าว
ขี่มือด้วยได้ไหมวะบัดนี้มาน้ำรถไฟแต่บ่ให้เมื่อน้ำได้บัดนี้ขี่บ่เป็นอีก
ขี่ว่าเป็นอีกโอ้ยเบิดสิทธิ์ได้รถละขี่ว่าเป็น
บ่เป็น
ได้สามพัน
อ่า มาอีกแล้วครับอ่ามีรางวัลชมเชยให้สำหรับผู้ใด
โอเคแล้วว่าส้มเซย
เอ้ยไม่ไม่ไม่ ได้สามพัน
เออแล้วก็มี
แล้วก็มีบัตรเติมเงิน บัตรสำหรับเติมเงินอยู่ในนี่พ่ออ่าแต่ว่าบัตรนั่นที่เป็นกี่หอหยังคันใส่บ่ถึงกี่หอก็ขายเอาเด้อบัตรนั่น
อ่ะ
มันบ่ถึงกี่หอ
ผู้ใดบ่ได้บ่ต้องอันนั้น
โอ้เป็นเงินให้ไปซื้อบัตรเติมเงินเพิ่นว่าอุ้ยคือดีจังวะอยู่ในนี่บ่เป็น
อ่ะยังมีอีกอยู่
ปึ้งละล้านพุ่นบ่นี่
สิบกว่ารางวัลเด้อรอถ่ายอีกก่อน
อ่ะ
จะมีเป็นกาแฟ.
เดี๋ยวเด้อ